ได้นะ ถ้าเกมมันต้องการแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงผมจะไปเปิด ประตูก่อนเนาะแล้วก็ เราค่อยเอากุญแจกลับมาส่งคืนครับอย่าเพิ่งรีบขึ้นไปด้านบน ประภาคาร เดี๋ยวไขกุญแจให้เสร็จแล้วก็เอามาคืนเลย เพราะ mechanic มันดูเหมือนจะสามารถคืนกุญแจได้ใช่ไหมตรงนี้ฮะ ปลดล็อกปั๊บ เรียบร้อยครับ แล้วถ้าผมปลดเสร็จปั๊บ เอากุญแจกลับไปคืนครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเอากุญแจกลับไปคืนเขากันครับ ก็ยังหลับอยู่เหมือนเดิมนะครับ งั้นก็อ่ะเรียบร้อย เอากุญแจมาคืน